บ้านของผมอยู่ห่างไกลและหลังเล็ก แต่รู้สึกอบอุ่นมากๆครับ จะไม่อบอุ่นได้ยังไงครับ เพราะผมมีน้องตั้งห้าคน และย่าเป็นคนเลี้ยงเรามาตั้งแต่เกิดเลยครับ ย่าสอนให้เราทำทุกอย่างครับ เช่น กรีดยาง เลี้ยงไก่ ทำสายริบบิ้นพวงมาลัย และทำหญ้าคามุงหลังคาส่งขายครับ การทำหญ้าคามุงหลังคา พวกเราจะช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ เพราะมีหลายขั้นตอน ถึงแม้ว่าบ้านของผมจะอยู่ห่างไกลและหลังเล็ก แต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น เพราะพวกเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะผู้หญิงที่เราเรียกว่าย่า ที่เปรียบเสมือนย่ามุงหลังคา กันแดด กันฝน เป็นที่พึ่งให้เรา ทุกครั้งที่ผมนอนตักย่า และมองไปที่หลังคาที่เราช่วยกันทำ ทำให้ผมรู้สึกดีและอบอุ่นทุกครั้งครับ